ผลลัพธ์ของการคลุกคลีและลงเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา สองสาม ฤดูกาลเต็มๆ คือนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้ดูจะกลมเกลียวและมีสปิริตในทีมมากเป็นพิเศษครับ เราได้เห็นบรรยากาศเฮฮาในสนามซ้อม ภาพการทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆ หรือเหตุการณ์มาเน่หัวร้อนใส่ซาร่าช่วงต้นซีซั่นที่ใช้เวลาเคลียร์ใจไม่นานก็กลับมาช่วยทีมกันต่อ เมื่อบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวอยู่ในระดับดีเยี่ยม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือภาพรวมของทีมก็โอเคไปด้วย แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ กว่าจะเป็นกลุ่มคนผู้ขับเคลื่อนสโมสร หากมองย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีก่อน หรือช่วงเวลาที่นักเตะลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันยังคงกระจัดกระจายอยู่กับต้นสังกัดเก่า พวกเขาหลายคนมีโอกาสเผชิญหน้ากันในฐานะคู่แข่งมาแล้วครับ อย่างมาเน่สมัยเล่นให้เซาท์แฮมป์ตันเคยดวลกับอาเดรียนที่เป็นโกอยู่กับเวสต์แฮม ที่น่าสนใจคือตลอด สาม เกมที่ซาดิโอต้องเจอขุนค้อน พี่แกยิงอาเดรียนไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ถัดมากับไวนาดุมของนิวคาสเซิลประทะชากิรีปีกตัวจี๊ดจากสโต๊ก คู่นี้เจอกันในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ราว สอง แมตช์ ก่อนที่บิ๊กชาร์กจะซัดประตูชัยใส่เดอะแม็กพายด้วย โดยในรายของชากิรีหมอนี่ดูจะถูกชะตากับบรรดาว่าที่นักเตะลิเวอร์พูลไม่น้อยครับ เพราะนอกจากจีนี่แล้วก็ยังมีโอกาสดวลกับฟานไดตอนยังค้าแข่งกับเซลติกในศึกยูโรปาลีกซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ส่วนชาร์กกำลังเล่นให้อินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัว ที่แสบคือชากิรียิงประตู away goal ใส่เซลติกก่อนจะส่งม้าลายเขียวขาวของฟานไดตกรอบไปอีกทีม เท่านั้นยังไม่พอ สอง ปีต่อมาหลังกลายร่างเป็นช่างปั้นหม้อบิ๊กชาร์กยังต้องโคจรมาเจอโรเบอร์สันดาวรุ่งจากฮัลซิตี้ โดยความที่ชากิรีเล่นปีกขวาส่วนแอนดี้ประจำการแบ็กซ้ายเกมวันนั้นพวกเขาเลยต้องประจันหน้ากันโดยตรงครับ ซึ่งบิ๊กชาร์กยังคงไว้ลายด้วยการซัดประตูปิดกล่องพาสโต๊กพิชิตเดอะไทเกอร์ไปสามประตูต่อหนึ่ง คือนอกจากจะเจอกันบ่อยแล้วชากิรียังถูกโฉลกกับบรรดาทีมเก่านักเตะลิเวอร์พูลด้วย ตัดภาพไปยังตัวเก๋าอย่างเฮนโดกับมิลเนอร์สมัยโลดแล่นอยู่กับซันเดอร์แลนด์และแมนซิตี้ ไทม์ไลน์ดังกล่าวพวกเขายังเป็นเพียงดาวเตะวัย ยี่สิบ ต้นๆที่เพิ่งขึ้นมารันวงการได้ไม่นาน ใครจะคิดฝันล่ะครับว่า สิบ ปีต่อมาสองคนนี้จะขีดเขียนประวัติศาสตร์ให้ทัพเครื่องจักรสีแดงในฐานะกัปตันและท่านรองของทีม เปลี่ยนบรรยากาศไปดูลีกอื่นบ้างคุณคงนึกไม่ถึงแน่ๆว่าเซนเตอร์จากชาลเก้ศูนย์สี่นามว่าโจเอลมาติปจะเคยรับมือโมซาร่าของบาเซลและบ๊อบบี้ฟีร์มิโนแห่งฮอฟเฟนไฮม์มาแล้ว เรื่องมันเป็นงี้ครับซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ชาลเก้ต้องโคจรมาเจอกับบาเซลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ผลคือทีมของมาติปเอาชนะต้นสังกัดซาร่าได้แบบเบ็ดเสร็จทั้งเหย้าและเยือน ส่งให้พวกเขาจบอันดับสองพร้อมการันตีตั๋ว สิบหก ทีมสุดท้ายสำเร็จทว่าบาเซลของโมจอดแค่รอบแรกเท่านั้น ส่วนฟิมิโน่ดูเหมือนหมอนี่จะได้ฟัดกับมาติบบ่อยหน่อยครับ เนื่องจากทั้งคู่ค้าแข้งอยู่ในบุนเดสลีกาพร้อมกันนานหลายฤดูกาล ก่อนที่บ๊อบบี้จะย้ายมาลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า และมาติบจะตบเท้าตามมาในปี สองพันสิบหก ไปต่อกับฟาบินโญแห่งโมนาโกและเกยิต้าจากอาร์เบไลป์ซิก ถ้าจำกันได้ช่วงนาบี้ย้ายมาหงใหม่ๆ หลายคนคงได้เห็นภาพตอนเจ้าตัววิ่งชิงเหลี่ยมกับฟาบินโญบ้างแล้ว ช็อตดังกล่าวเกิดขึ้นในเกม ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ครับ เกมวันนั้นจบลงด้วยชัยชนะของไลป์ซิก สี่ ประตูต่อหนึ่ง และเกยิต้ามีชื่อบน scoreboard ด้วย มาถึงคิวสุดท้ายของฟานไดและโรเบอร์สัน สมัยประจนภัยกันในสกอตแลนด์ ภาพนี้ถูกถ่ายไว้เมื่อ หก ปีที่แล้วในเกมระหว่างเซลติกกับดันดียูไนเต็ด ประเด็นคือหลายเดือนก่อน พวกเขามีโอกาสได้กลับมาเห็นภาพในทวิตเตอร์อีกครั้ง และทั้งคู่ก็ลงมือเกลียนใส่กันไปมาทันทีครับ ฝั่งบิ๊กเวิร์บบอกว่าช็อตนี้ผมเลี้ยงบอลลอดขาเขา ทางร็อบโบเมื่อได้ยินแบบนั้นก็จัดการรีทวิตกลับ พร้อมแคปชั่นว่าบ้าน่ะ จังหวะนี้ผมเป็นฝ่ายชนะต่างหาก ผมเก็บหมอนั่นใส่กระเป๋ากางเกงทั้งเกมเลยด้วยซ้ำ ก็เรียกว่าแสบสันและไม่มีใครยอมใครจริงๆ ถึงตรงนี้เมื่อลองคิดเล่นๆก็น่าสนใจดีครับ ว่าจังหวะชีวิตของพวกเขาแต่ละคนเหมาะเจาะและลงล็อกพอดีเป๊ะ คือเมื่อก่อนแข่งกันแทบตาย สุดท้ายมาซี้กันที่ลิเวอร์พูลซะอย่างนั้น